สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำเว็บไซต์ขุด bitcoin นะครับ ขุดฟรีครับท่านผู้ชมมี พลังขุดที่ 100 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ต่อวินาทีนะครับ เว็บไซต์นี้ชื่อ mining ferever นะครับ ก็ รายละเอียดก็ท่านผู้ชมก็มาอ่านดูนะครับผม วิธีการสมัครหรือลงทะเบียนครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ ลงชื่อครับ จากนั้นก็มีให้ตารางให้กรอกนะครับ ข้างบนนี้ใส่ชื่อครับผม ชื่อก็อาจจะเป็นชื่อจริงครับ อันนี้ก็ใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันที่2ตรงนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้ของคุณก็คือเราจะตั้งอะไรก็ได้นะครับ A B at 1234 อะไรเงี้ยครับ ก็ได้นะครับ อัน รหัสผ่านครับ อันที่3นะครับ อันที่4ก็ ใส่ รหัสผ่านซ้ำนะครับ ยืนยันรหัสผ่าน อันที่5ก็ใส่อีเมลครับ อันที่6ก็ ยืนยันอีเมลนะครับ จากนั้นก็นำกระเป๋าตังค์นะครับ ที่มีนะครับผม ถ้ามี Perfect Money ก็เอามาใส่ได้นะBitcoin Litecoin Dogecoin Ethereum นะครับ ไม่มีตรงไหนก็ไม่ต้องใส่ครับ อย่างผมก็ไม่ได้ใส่พวก Dash พวกทอนอะไรเงี้ย Binance นี่ผมก็ไม่ได้ใส่นะครับ ใส่ตัวหลักๆ Perfect Money ผมก็ไม่มีนะ ก็ไม่ได้ใส่ ก็ใส่พวก 4-5 รายการนะครับ จากนั้นก็กด Captcha นะครับ แล้วก็ยอมรับนะครับ ก็ลงทะเบียนนะครับ สังเกตว่าข้างล่างมันจะมีตรงนี้นะครับ มันจะมีชื่อผมนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิ้งก์สมัครไว้นะครับ ลงทะเบียนเสร็จนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า มันส่งอีเมลไปยืนยันที่อีเมลหรือเปล่านะครับ ก็จากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบนะครับ กดตรงนี้ พอมาหน้านี้นะครับท่านผู้ชม ก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ชื่อผู้ใช้ วงเล็บไม่ใช่อีเมลนะครับ ก็คือชื่อลำดับที่2ที่ผมบอกว่า abc@ 1234 อะไรเงี้ย ยกตัวอย่างนะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วกด captcha แล้วเข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้ามาเว็บไซต์ก็เป็นหน้าต่างนี้นะครับ มีบอกรายละเอียดนะครับ ผมสมัครตั้งแต่นู่นนะครับ วันที่ 6 เมษายนนะครับ 10 กว่าวันแล้วครับท่านผู้ชม ได้ลงมาก็เจอ เหรียญของเรานะครับ ที่ขุดนะครับ ไอ้ที่แดงๆกับพริบนี้กำลังขุดอยู่นะครับ แล้วก็มีตัวเลขรันนะครับ ผมก็ขุดได้มา 1,285 ซาโตชิ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็มีการซื้อพลังขุดได้นะครับ ก็ ซื้อพลังขุดก็มีหลายเลเวลหลายระดับหลาย กดที่บ้านนะครับ นี่ครับ สัญญา 1 ปีนะครับ 500 กิกะเฮิรตซ์ถึง 1,000 เอ้ยถึง 1,000 2,000 ถึง 6,000 ครับเบื้องต้นผมแนะนำว่าขุดฟรีไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันถอนได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิว ให้ดูอีกรอบนะครับ ดูคนอื่นรีวิวว่ามันถอนได้จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าอยากลงทุนนะครับ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่ำก็ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 20,000 ซาโตชินะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนไอ้ที่เลขเยอะๆตรงนี้นะครับ ก็คือกระเป๋าตังค์ของเรานะครับ ถ้าเราอยากถอนเข้ากระเป๋าตังค์ไหนก็ได้นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่สิ ต้องดูว่ายอดตรงเนี้ย ยอด1บิตคอยตรงเนี้ยมันมี 1,200 เนาะ แล้วก็มีไลโตชิอีก 85 ก็ต้องรอให้บิตคอยนะครับถึง 20,000 นะครับ ถึงจะถอนออกได้นะ วิธีการถอนก็กดตรงนี้ง่ายๆครับ กดที่เป็นกลมๆนะครับ แล้วก็ กดขอนะครับ มันก็จะถอนเข้ากระเป๋าเรานะครับ อันนี้ถ้าไลท์คอยถึง 20,000 นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ลาท่านผู้ชมมาแล้วครับผม อย่าลืมครับ กดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจให้หน่อยครับ